สวัสดีครับผม PK ครับ และนี่คือ Need a Ride และตอนนี้นะครับผมกำลังขับไปรับพี่ชายผมนะ ซึ่งผู้ชายคนนี้บอกได้เลยว่าเขาคุ้นเคยกับรถคันที่ผมขับอยู่เนี่ยอย่างมาก เพราะเขาเป็นเจ้าของ AMG GTR เดี๋ยวเราไปเซอร์ไพรส์กันครับ
สวัสดีน้องชาย
สวัสดีครับพี่เจ Need a ride
yes
Come on
ไปเลยนะโอเค
ไปเลยพี่ พี่เจให้ผมส่งที่ไหนดีพี่
พี่ว่านะง่ายๆเลยนะ ไปบ้านพี่ดีกว่า มีอะไรเซอร์ไพรส์อยู่
อ๋อเหรอ
เออดิ ไม่เป็นไรได้ใช
อ่าโอเคงั้นไปแล้วนะ ได้เลยครับป๋า
่ เปิดประทุนขับมาตลอดทางเลยเหรอ
แน่นอนสิพี่
เหรอ
ฝรั่งเนี่ยเขาอยากเปิดประทุนแต่เขาเปิดไม่ได้ เพราะเขามีหิมะ ใช่ไหมแต่เมืองไทยเนี่ยเปิดได้แต่คนน่ะกลัวแดด
อ่าใช่
ซึ่งผมไม่เคยกลัว
เฮ้ย เราเหมือนกัน
ใช่
โอเค ผมไม่กลัวแดด เท่าที่เรารู้จักกันมา
อืม
ตั้งแต่เรายังเป็นวัยรุ่นรุ่นรุ่นนะ โอเค แล้วเราก็ผ่านรถสปอร์ตกันมาหลายคัน
เยอะมาก
ทำไมแกมาจบที่ AMG GTC
อันดับแรกเลยผมเพราะผมชอบ AMG ซึ่งคนส่วนใหญ่จะคิดว่า
อ่า
AMG มันก็คือ Benz แต่จริงๆแล้วไม่ใช่
อ่า
AMG คือ AMG ที่ถูกผลิตถูกสร้างขึ้นมาด้วยมือเลยนะพี่
คือเป็น
รถพี่กับรถผมเนี่ย ถูกสร้างด้วยมือ bare hand จากช่างที่เยอรมัน
ที่เขาบอกว่า one man one engine
ใช่
ช่างหนึ่งคนจะมาสร้างรถเราอะคันเนี้ยโดยเฉพาะแล้วก็จะมีเป็นชื่อของเขาติดที่หน้าแท่นเครื่อง
ใช่ ใช่ ถูก
มัน classy
จริง
ใช้แล้วมันเขารู้ว่าคนที่จะขับคันเนี้ยไม่ใช่คนที่จะขับเพื่อแฟชั่น คือ driving performance ของแท้
จริง งานพี่ก่อนโควิดเนี่ยงานก็เยอะอยู่แล้วอะ
อืม
พี่มีเวลาขับ GTR ของพี่ปะ
โอเค ที่บ้านเรามีคนขับรถ เราจะมีคนขับรถไปงานอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นงานคอนเสิร์ตกลางคืนเงี้ย ถ้าเป็นระยะที่เป็นสามทุ่มคือแบบพี่ขับเองเลยบอกไม่ต้องมาไออยากขับเอง
เลอ
ใช่ รู้สึกว่าอยากกูอยากไปทำงานเนี่ย
พี่เจ first reaction ตอนที่ได้ขับเจ้า GTR ลงถนน
พี่บอกเลยว่าอีบ้า อีบ้าอีผี มันดุดันมึงโกรธใครมา
อืม
เข้าใจว่าทุกคนมาขับ GTR คือจะเข้าใจเลยเสียงเสริงทุกอย่างมันลงตัวแล้วมันมันมีเอกลักษณ์พอขับปุ๊บปุ๊บเฮ้ย มันไม่เหมือนรถสปอร์ตที่ขับมาเลยอ่ะ
จริง และตอนที่บอกขึ้นไปถนนมันโล่งอ่ะ เปิดไหมเปิดเครื่องเลยป่ะ
โอจ้ะ <laughs> โอเค จัดหนักเลยนะเปลี่ยนเสียงท่อ
อ่า อืม
ให้มันเร้าใจขึ้น
อ่า
กดเป็นเกียร์ manual
อ่า
Sport Plus หรือบางทีปัด race เลย race mode คือ
อ่า
backfire อะไรมาเต็ม พี่ชอบเวลาขับไปแล้วแบบสมมติเร่งไปเสร็จแล้วมีมีการถอนแล้วมันมีเสียงเสียงท่อที่มัน
อืม
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่ะอันเนี้ยคือมันสนุกแล้วที่สำคัญแบบ handling มันเหลือเกินนะ
อืม
ศูนย์ถึงร้อยกิโลเมตรเนี่ยสมมติล้อหน้าเราหักซ้าย
ใช่
ล้อหลังมันจะหักขวาเขาวัดกันแล้วที่สนามทดสอบรถที่เยอรมันเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นรถที่
ใช่ ครับ
top speed ที่สุด
อืม
อาจจะไม่ใช่รถที่แบบว่าโอ้โหความเร็วเร็วกว่าคนอื่นที่สุด แต่โดยเฉลี่ยแล้วต่อรอบอ่ะสนามที่เขาทดสอบอ่ะเร็วค่าทุกแบรนด์
งั้นต่างกันไหมพี่ อยู่หลังพวงมาลัยของ AMG GTR กับอยู่หลังไอ้ handlebar พวงมาลัยของเจ็ตสกีพี่อะ
พี่บอกจริงนะ พี่มีความรู้สึกเดียวกัน
เหรอ
ใช่ เวลาถ้าขึ้นเจ็ตสกีของพี่จะมีลำที่เป็นลำสำหรับแข่ง
อืม
แรงม้าสูงสูงศูนย์ถึงร้อยสามสี่วิเหมือนกัน
อืม
กับขับ AMG GTR feel มันเหมือนเหมือนรถแข่งที่เข้ามาวิ่งบนถนนได้ Safety Belt ลงมาปึ๊บพี่รู้สึกว่ากูกำลังจะแข่งรถตลอดเวลา
เพราะฉะนั้นถ้ารักชีวิตก็ปล่อยให้พี่เจของคนเดียวดีกว่า งั้นแสดงว่า AMG GTR ของพี่เนี่ย พี่ชอบทั้ง performance ทั้งเครื่อง แล้วก็ทั้งช่วงล่าง รวมไปถึงเจ้า
ใช่
AMG Safety ด้วย
เออ
พี่ชอบวิธีการดีไซน์รถนี้ขนาดไหน
คือทรงของมันเนี่ยหน้ามันยาวมันเท่
อืม ใช่
มัน roadster อะมันเหมือนแบทแมนอะเหมือนรถแบทแมนโอ้โหกระจังหน้ามันใหญ่ซี่ฟันหน้ามันใหญ่แล้วหน้ามันคือกว้าง
ใช่
มันรู้สึกแบบเฮ้ยรถอะไร
ไปยืนมองตรงๆจากข้างหน้ามันเหมือนมันกำลังคอมเมนต์เราอยู่นะ
นิดนึง ใช่ หน้ามันดุมาก
แล้วถ้าเกิดเราขับมาสมมุติว่าเราขับอยู่คันหน้าอย่างเงี้ยมองกระจกหลังมาเห็นเห็นไฟหน้ารถเราอย่างเงี้ย
นะฮะ
พี่เออ
อ่าฮะ
<laughs> ผมก็เรา
ใช่ที่สำคัญหน้าไม่พอหลังอีก อีคันเนี้ยหลังสวยจริงๆหลังมันจะเป็นแบบกว้างฐานมันกว้าง
ใช่ หลังสวยจริงมาก แล้วมันอ้วนพี่
มันอ้วนใช่
อันนี้คือแค่รูปลักษณ์ภายนอกนะ
อ่าฮะ
แล้วพอมานั่งข้างในวิธีการดีไซน์ไอ้แชสซีของเขา
อ่าฮะ
วิธีการดีไซน์ interior ที่เขาไปก๊อปไอ้เครื่อง V8 มาทำให้ที่วางแขนของเราเนี่ย มันออกมาสวยขนาดนี้
Interior ภายในอ่ะ AMG ชนะหลาย
ใช่ชนะหลายแบรนด์มาก
ชนะหลายแบรนด์มากมันสวยจริง ๆ คุยแบบว่าตรงๆกันเองเลยนะ
อืม
ตามท้องถนนเนี่ยเห็นจะน้อย
ไม่ใช่น้อยไม่มี
แทบจะไม่มีเลย
ตั้งแต่ผมขับมาตลอดทั้งหนึ่งปีเนี่ย ไม่เคยสวนกับ AMG GTC ที่ไหนเลย
จริง จริง ขับมาใครก็มองอ่ะคุ้มมาก
มันเป็นความสุขนะพี่เนาะ
มาก
เอาจริงๆนะ driving experience best moment ในการขับเมื่อไหร่
ครั้งหนึ่งมีโอกาสได้ขับมันไปหัวหิน
เออ
แล้วพี่นั่งไปกับลูกชายพี่ เอาเจ้าสมุนคนเล็กไปแล้วเขาก็ชอบมากเขาบอกโหรถมันดีแล้ว ได้คุยกันเรื่องรถเรื่องอะไรแบบ เฮ้ยมีความสุขมาก เรารู้สึกว่าอ่าลูกเราได้ได้สัมผัสความเป็น gentleman car แบบเออ
อืม คนละ feel กันเลยนะ อย่างคันเนี้ยของผมเนี่ย เจ้า AMG GTC ผมเนี่ย ผมตั้งชื่อว่า Crystal
แล้วเพราะ
Crystal เนี่ยมาจากคำว่า crystallize ก็หมายถึงคำว่าตกผลึก ผมรู้สึกว่าช่วงช่วงเวลาของชีวิตตอนเนี้ยทุกอย่างมันตกผลึกแล้วเราก็มาถึงจุดหนึ่งของชีวิตแล้วที่สามารถภรรยาขึ้นทางด่วนเปิดประทุนฟังแจ๊สแล้วขับ
อ่า อ๋อ
AMG GTC ได้
นี่คือเสน่ห์ของ AMG ตระกูล GT เนี่ย
ใช่พี่
คือมันมีความแรงซ่อนอยู่ในรูปลักษณ์ที่มันดุดัน แต่คุณสามารถเป็น daily use ได้
แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกจะดึงมันออกมาใช้หรือเปล่า
เออคุณจะเล่นกับมันแบบ
นั่นแหละคือเสน่ห์ของ AMG GTR และ GTC พี่ ถ้าตอนนี้มีใครมาขอแลกกับรถยี่ห้ออื่นพี่แลกไหม
ไม่แลกดิ
จริงเหรอ
จะแลกมันกว่าจะได้มาบ้า สะสมเงินกว่าจะได้เต้นเข่ากิ๊บกิ๊บแล้วเออ
โอ้ยจ้า
เออ เข่านี่ดังกิ๊บกิ๊บแล้วอ่ะมันไม่ได้หรอก
บ้านสวยจังเลย
ขอบคุณครับแหม พอกับคุณพีเคแหละ
มาพี่ ขออนุญาตถ่ายภาพแล้วกัน หนึ่งสอง เป็นไงบ้างกับ episode แรกของ Need a Ride อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ของ Mercedes-Benz Thailand ด้วยกันละกัน และถ้ามีโอกาสจะได้พบกันใหม่คราวหน้า วันนี้ PK ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ